บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ฮะ
หรือว่าบัตรคนจนในเดือนเมษายนสองห้าหกห้านี้
อือฮึ
ก็ยังคงใช้สิทธิ์ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
เดี๋ยวต้องให้คุณต้นลิสต์แต่ละรายการเลยดีกว่า
ครับ
อ่ะว่ามีใช้อะไรได้บ้างในบัตรสวัสดิการเดือนเมษา
ครับ คือหลักๆเนี่ยก็จะใช้ได้เจ็ดรายการ
ครับ
นะครับรายการที่หนึ่งนะครับเป็นวงเงินซื้อสินค้านะครับของกินของใช้กับร้านค้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็วงเงินส่วนหนึ่งเนี่ยก็ใช้ได้กับร้านค้าคนละครึ่งเฟสสี่ได้ด้วย
ฮะ อืม
เดือนเมษายนนี้ได้คนละสี่ร้อยและห้าร้อยบาท
ครับ อือฮึ
ตามเกณฑ์รายได้
อืม
นะครับก็ไปซื้อของได้กับร้านที่อยู่ใกล้บ้านนะครับย้ำนะครับว่าใช้ได้ทั้งร้านธงฟ้าและเงินส่วนหนึ่งก็ใช้ได้กับร้านคนละครึ่งด้วย
ครับ อืม
เพื่อเป็นทางเลือกให้กับท่านในการจับจ่ายซื้อของ
ครับ ครับ
นะครับรายการที่สองนะครับเป็นวงเงินค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะนะครับ
ครับ
รถเมล์รถไฟ รถไฟฟ้ารถใต้ดิน
อืม
รถบขส
อือฮึ
นะครับได้คนละห้าร้อยบาท
ครับ
เวลาเดินทางก็เอาบัตรไปรูดตัดวงเงินไปนะครับ
อืม
รายการที่สามนะครับเป็นวงเงินส่วนลดค่าซื้อแก๊สหุงต้ม
หุงต้ม
กับร้านค้าที่ร่วมโครงการนะครับได้สี่สิบห้าบาทต่อรอบสามเดือน
ครับ
และวงเงินซื้อก๊าซนี้เนี่ยล่าสุดคณะรัฐมนตรีก็มีการเติมเงินให้สำหรับกลุ่มเปราะบางที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อืม ที่ว่าได้เป็นร้อยดึงใช่ไหม
ใช่คือจากสี่สิบห้าบาทเนี่ยได้เพิ่มเป็นร้อยหนึ่งสำหรับกลุ่มเปราะบางที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อืม ก็เพิ่มมา อีกประมาณห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้าบาทนะครับก็ใช้ได้สามเดือน
อืม ครับ
นะครับรายการที่สี่นะครับเป็นวงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้านะครับ
อันนี้เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อืม
หนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์นะครับคือสมมติอยู่กันสี่คนมีคนใดคนหนึ่งมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับ อืม
ก็ใช้สิทธิ์ได้นะครับซึ่งท่านต้องใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาท
อืม ครับ
และก็จะได้รับเงินช่วยเหลือโอนเข้าบัตรตามที่จ่ายจริง
อืม
อ่าอย่างสมมติในเดือนมีนาคมคุณออฟมีสิทธิ์นะ
ฮะ ครับ
อ่าสิ้นเดือนบิลค่าไฟมาสมมติสามร้อยบาท
อืม
คุณออฟจ่ายเองไปก่อนจากนั้นเนี่ยทางไฟฟ้าเขาจะส่งข้อมูลการใช้ไฟไปที่กระทรวงการคลัง ก็ดูว่าเดือนมีนาคมคุณออฟใช้ไฟไปสามร้อยบาทไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาท
อืม ครับ
เดี๋ยวเขาก็จะโอนเงินสามร้อยบาท
กลับคืนมา
โอนเข้ามาในบัตรคุณออฟในวันที่สิบแปดเมษายน
อืม อันนี้เป็นกดออกมาเป็นเงินสดได้ใช่ไหม
กดได้
อืม
ก็เอาบัตรไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของกรุงไทย
ครับ
นะครับก็ตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาท
อืม
แต่ถ้าในเดือนมีนาคมคุณออฟใช้ไฟไปสามามร้อยยี่สิบ บาท
อืม
อันเนี้ยก็จะไม่ได้รับสิทธิ์เงินช่วยเหลือ
เอาเป็นว่าตั้งแต่สามร้อยสิบหกบาท
ขึ้นไป
ขึ้นไป
ก็อด
อืม
ในเดือนนั้นๆนะฮะต้องควบคุมการใช้ไฟ
ครับ อืม
นะครับถ้าเกิดใช้สิทธิ์อยู่แล้วก็ใช้ได้ต่อเนื่อง
ครับ
ถ้ายังไม่เคยใช้สิทธิ์ต้องไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์โดยที่
อืม
สำนักงานไฟฟ้าในพื้นที่
อืม
นะครับรายการที่ หกนะครับเป็นเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปา
ครับ อืม
นะครับหลักเกณฑ์คล้ายๆกับค่าไฟฟ้า
ครับ
หนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์
อืม
แต่ว่าได้สูงสุดก็คือไม่เกินหนึ่งร้อยบาท
ครับ
แล้วก็ตัดที่เกณฑ์ใช้น้ำสามร้อยสิบห้าบาทเช่นเดียวกัน
เช่นเดียวกัน
นะครับก็คือถ้าใช้น้ำในเดือนมีนาคมไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับก็จะได้รับเงินช่วยเหลือสูงสุดก็คือหนึ่งร้อยบาท
อืม ฮะ หนึ่งร้อยบาท
โอนเข้าในบัตรในสิบแปดเมษายนเช่นกัน
ครับ
ถ้าใช้น้ำเกินสามร้อยสิบห้าบาทเดือนนี้ก็อด
อดอืม
อ่าประมาณนี้นะครับรายการที่หกนะครับอันนี้สำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับการเติมเงินพิเศษให้อีกคนละ
ครับ
สองร้อยบาท
อืม
โอนเข้าบัตรในวันที่ยี่สิบสองเมษายน
ใช้ยังไงได้บ้าง
ก็กดเป็นเงินสด
อืม
ออกมาใช้ได้เลย
หรือจะไปรูดก็ได้ใช่ไหม
ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ตามวงเงินที่มีอยู่สองร้อยบาท
อืมครับ
และรายการที่เจ็ดนะครับอันนี้สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นผู้ประกอบการร้านค้าหาบเล่แผงลอยต่างๆนะครับก็สามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปซื้อก๊าซ
ครับ อืม
พี ที ก็คือของทางปตท.
ปตท
กับร้านค้าที่ร่วมโครงการก็จะได้ส่วนลดคนละหนึ่งร้อยบาท
อืม อันนี้เป็นส่วนแยกสำหรับคนที่ประกอบอาชีพหาบเร่แผงลอย
ครับ
หรือว่าขายอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าลงทะเบียนเอาไว้อ
ใช่ ครับก็จะเป็นไปดูร้านเนี่ยเขาจะมีป้ายอยู่ว่าร่วมโครงการกับทางปตท.ท่านก็สามารถใช้เป็นส่วนลดได้หนึ่งร้อยบาท
ืม ครับ อืม